พระเจ้าเห็นหน้าพระองค์นี้ก็ทราบทันทีว่าพระองค์นี้ไม่ใช่ราคะจริต เป็นโทสะจริต ตรงกันข้าม ท่านก็บอกว่าสารีบุตรว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตรเธอกลับได้ กุลบุตรผู้มีศรัทธาที่ตถาคตจะไม่สามารถสงเคราะห์ได้นั้นไม่มีเธอกลับไปได้ พอพระสารีบุตรกลับไปพระเจ้าก็ทรงเนรมิตดอกบัวทองคำ แต่ว่าให้เป็นสีแดง พระกสิณที่สำหรับจะฆ่าโทสะมีสีคือสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีขาววันนี้ วันนี้ก็เป็นสีฆ่าโทสะเหมือนกันด้วยเป็นทิพยานด้วย พระพุทธเจ้าทรงให้ดอกบัวทำเป็นสีแดง แล้วก็บอกว่าเธอไปหน้าวิหารไปมูลทรายเข้าเอาก้านบัวปักไว้ที่ทราย แล้วก็ลืมตาดูภาพนี้นึกในใจว่าสีแดงสีแดงตามภาษาบาลีก็โลหิตโลหิตกสินังโลหิตกสินัง นึกในใจว่าสีแดงสีแดงถ้าภาพมันเลือนจากตาจากใจให้ลืมตามาดูใหม่ พระองค์นี้ท่านก็ไปทำตามนั้นสักครู่เดียวก็ปรากฏว่าได้ฌาน มีอารมณ์เกิดเป็นฌานมีการทรงตัว ภาพกสิณกลายนะก็กลายเหมือนกันกลายจากสีแดงมาเป็นสีเหลืองค่อยๆเหลืองทีละน้อย เหลืองน้อยๆจนกระทั่งหมดดอกบัว ต่อไปก็เหลืองจัดต่อไปคลายจากเหลืองค่อยๆขาว พอขาวแล้วก็ใสเป็นแก้วพอใสเป็นแก้วนี่เป็นฌาน ขณะที่เป็นฌานที่ก็ทรงฌานพยายามดูเล่นเรียกว่าเขาเรียกว่าเล่นฌานซ้อมฌาน ซ้อมดอกบัวแก้วดอกบัวแก้วนั่นให้ เป็นแก้วเลยเห็นไม่แก้วเลยนะ เห็นภาพเป็นแก้วอยู่เบื้องบนมันอยู่สูงบ้างอยู่ต่ำบ้างอยู่ข้างหน้าบ้างอยู่ข้างหลังบ้างเป็นที่พอใจ พระพุทธเจ้าทรงอยู่ในพระมหาวิหาร ก็พิจารณาดูว่าพระองค์นี้ถ้าเราไม่ช่วยเวลานี้ได้ฌานโลกีแล้ว ถ้าเราไม่ช่วยจะได้บรรลุมรรคผลไหมก็ทรงทราบ ว่าถ้าไม่ช่วยจะไม่มีโอกาสบรรลุมรรคผลเราต้องช่วย ในเมื่อพระองค์นั้นลืมตาดูดอกบัวนี่สีแดงและเป็นดอกบัวทองคำแข็งแรงมาก แล้วก็หลับตาในสภาพสีแดงเล่นเล่นฌานอยู่ พระเจ้าก็ทรงนิมิตให้ดอกบัวที่มีสดความสดใสเศร้าหมองลงไป สักครู่หนึ่งที่ลืมตาขึ้นมาดูนั้นก็ตกใจว่าเมื่อกี้มันผ่องใสดีนี่นี่ทำไมเศร้าหมองเร็วนัก ท่านก็จำภาพเศร้าหมอง แล้วก็หลับตานึกถึงภาพเศร้าหมองให้มาจำให้ได้สีอะไรก็ช่างมัน นี่ต่อไปพระเจ้าทรงนิมิตกำลังหลับตาอยู่แบบนั้นท่านทรงนิมิตให้กลีบดอกบัวหล่น พอท่านลืมตาไปเห็นกลีบดอกบัวหล่นเอามากี่นี่มันเศร้าหมองหล่นไปซะแล้ว แล้วต่อไปก็นี่อ่านพระเจ้าก็อธิษฐานให้ดอกบัวหัก ก้านเกินหักหมดก็จะกระจายไป พระองค์นั้นเห็นสภาพดอกบัวเป็นอย่างนั้นก็คิดถึงว่าชีวิตของเรามีสภาพไม่แตกต่างอะไรกับดอกบัว ความจริงดอกบัวสีแดงนี่เป็นทองคำมีความเข้มแข็งดีกว่ากระดูกของเราเสียอีก กระดูกของเรายังแข็งสู้ทองคำไม่ได้แม้แต่เนื้อกับหนังไม่ต้องคิดมันจะพูดกันมันก็ยุ่ยกว่า แต่ว่าช่วงเวลาประเดี๋ยวเดียวความเปลี่ยนแปลงยังเกิดขึ้นกับดอกบัว ที่แรกดอกบัวทองคำมีสภาพแจ่มใสสดสวยดีมาก ต่อมากับสีเศร้าหมองลง ต่อมากลีบโรยลง กลีบหล่นต่อมาก้านหักตัวหัก ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันเมื่อเกิดขึ้นมาใหม่ๆยังหนุ่มยังสาวก็มีสภาพความแปลงผ่องใส ต่อไปเมื่อความแก่คลายเข้ามาก็มีการเศร้าหมอง ในที่สุดก็เต็มด้วยความทรุดโทรม เหมือนกับดอกบัวที่กลีบหล่นถ้าในที่สุดก็สลายตัวคือตายเหมือนดอกบัวที่หัก ท่านบอกก็เลยคิดต่อไปว่าขึ้นชื่อว่าชีวิตอันนี้มันมีความไม่เที่ยงคือหาความหาความความความจริงจังทรงตัวไม่ได้ ถ้าเรายังยึดถือว่าชีวิตคือร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่ความทุกข์มันก็เกิด ถ้าในที่สุดอนัตตามันก็ต้องสลายตัว ตั้งแต่นี้ต่อไปเราถือว่าการเกิดของเรามีคราวนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเป็นแรกเป็นครั้งสุดท้าย การเกิดต่อไปของเราจะไม่มีอีกคือไม่ต้องการขันธ์ห้าแบบนี้อีก ถ้าจิตคิดว่าไม่ต้องการขันธ์ห้าก็เป็นอารมณ์พระอรหันต์สำเร็จอรหันต์พร้อมไปสมิทายาน นี่ความจริงเรื่องกสิณจริงๆเอาเป็นวิปัสสนาญาณก็ได้ เอาเป็นกำลังอย่างถ้าอย่างนี้นะก็ถือว่าเอาเป็นกำลังของวิปัสสนาญาณ ถ้าเอากสิณเป็นวิปัสสนาญาณให้จับภาพนิมิต ภาพนิมิตอันดับแรกเราจะจับได้แสนยาก คือหมายความว่ามันไม่มีการทรงตัวเห็นแป๊บปั๊บหลับตาหน่อยเดี๋ยวภาพเลือนหายไป ลืมตาขึ้นมาดูใหม่จำได้ตั้งใจจะไม่ลืมเลือนหลับตานึกถึงภาพกสิณไม่ใช่ก็มีการสลายตัวไป ตอนนี้ก็มาเทียบกับชีวิตของเราชีวิตมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับ ภาพกสิณเกิดขึ้นเหมือนกับชีวิตของเราเกิดขึ้น ภาพกสิณดับไปเหมือนกับชีวิตของเราดับไป ถ้าเรายังมีกิเลสอยู่ ยังมีความวุ่นวายเกาะอยู่ในกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมทั้งสี่อย่าง ก็จะมีการเกิดเกิดดับดับแบบนี้หาที่สุดไม่ได้ ไม่มีจุดจบไม่มีความสุขจริง รวมความว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดของชีวิต มันไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนมีความเสื่อมเข้ามาในเบื้องต้น และมีการสลายตัวเป็นในที่สุดเราไม่ต้องการความเกิดอย่างนี้อีก ไม่ว่ากันทั้งด้านกสิณนะกสิณนั้นสูงมาก ถ้าจับวิปัสสนาญาณมาจับเกิดดับเนี่ยต้องถือว่าสูงมากเพราะไม่มีอารมณ์เกาะ แต่ว่าถ้าเราจะใช้กำลังของกสิณมาเจริญวิปัสสนาญาณ อย่างนี้ดี ง่ายด้วย ถ้าว่าถ้าเราต้องสังเกตไปตามนี้ถ้าใช้กำลังใจพิจารณาวิปัสสนาญาณ ถ้ากำลังใจฟุ้งซ่านเกิดอารมณ์ไม่สบายขึ้นมาเลิกวิปัสสนา จับภาพกสิณต่อไป ต้องใช้แบบนี้นะสลับกันนะ จนกว่าสมาธิกับวิปัสสนาญาณจะกลืนจะร่วมกันได้ คำว่าร่วมกันได้แต่หมายความว่าเริ่มจับสมาธิปั๊บสมาธิส่งตัวพร้อมกับนั้นพร้อมกับนั้นวิปัสสนาญาณมาทันที นั่นคือพอเริ่มทำสมาธิปั๊บจิตจับอานาปานสติก่อน และจับภาพกสิณภาพกสิณส่งตัวเวลานั้นปัญญาก็เกิด ว่าภาพกสิณที่เกิดมาอย่างนี้มีสภาพของชีวิตร่างกายของเราที่เกิด ถ้าเราเผลอนิดเดียวภาพกสิณก็สลายตัวก็เหมือนว่าชีวิตร่างกายเราต้องสลายตัวไป นี่ถือว่าเป็นการซ้อมสมถะวิปัสสนาและศีลของเรา ให้มีการทรงตัว ถ้าปฏิบัติเพื่อมรรคผลก็ต้องทำแบบนี้ ก็เลี้ยวเข้าไปหาของเก่าคืออารมณ์ของพระโสดาบันอันนี้มีความจำเป็นมาก นักปฏิบัติถ้ามายึดถือในการตัดสังโยชน์ มันก็แหมจะว่าไม่มีผลนั้นไม่ได้ผลมีแน่ แต่ว่าผลการพ้นอบายภูมิมันไม่มี ต้องเข้าไปศึกษาสัญญาสิบ สัญญาสิบทั้งสิบมันก็ไม่ไหวเอาแค่สามก่อน คือหนึ่งสกายทิฏฐิใช้ลมเบาๆสองวิจิกิจฉาสามศิลปตปรามาส ถ้าตัดสามอย่างนี้อย่างเบาๆนี้ได้ ก็จะเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามีเอาแค่นี้ก่อนนะ ถ้าได้พระโสดาบันแล้วอรหันต์เป็นของไม่หนัก เพราะว่าเข้าเขตไปแล้ว สำคัญตอนยังไม่เข้าเขต สกายทิฏฐิ พระพุทธเจ้าเป็นบอกว่าพระโสดากับสกิทาคามีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ ต้องจำตรงนี้ไว้ ที่มีปัญญาเล็กน้อยก็มีความรู้สึกว่าชีวิตร่างกายของคนก็ดีของสัตว์ก็ดีของเราก็ตามของเขาก็ตาม มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นและมีความตายในที่สุดเหมือนกัน เราต้องตาย การตายนี่อาจจะไปอบายไปสู่สุคติก็ได้ทุคติก็ได้ ฉะนั้นเราขอเลือกเอาไว้ไปเฉพาะสุคติไม่ต้องการทุคติ แล้วต่อไปก็ตั้งใจยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เคารพด้วยความจริงใจ ต่อไปก็ตั้งใจรักษาศีลห้าให้ครบถ้วน ถ้าศีลห้าเนี่ยควรเป็นกำหนดสิบด้วยนะ เพราะว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีเนี่ยไม่ใช่สำหรับวาจาเนี่ยไม่ใช่พูดไม่ไม่ไม่พูดปดอย่างเดียว ท่านไม่พูดปดด้วย ไม่พูดคำหยาบให้เป็นที่สะเทือนใจด้วย และก็ไม่ส่อเสียดไม่นินทาใครเขาแตกแยกกันด้วย ไม่พูดวาจาที่เหลวไหลไร้ประโยชน์ด้วย ฉะนั้นพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีต้องมีกำหนดสิบ เวลาเหลือหนึ่งนาที ไม่ไม่เต็มนาทีนะครับ ก็ขอย้อนกำหนดสิบให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าวิธีปฏิบัติทางกายหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พฤติผิดในกาม แล้วก็แถมข้อหนึ่งแล้วก็สี่ไม่ดื่มสุราเมรัยในทางกาย ทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดเขาแตกกัน ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล ทางด้านจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม ไม่พยาบาทจองล้างจองผลาญใครโกรธยังโกรธอยู่แต่ไม่จองล้างจองผลาญใคร และมีความเห็นตรงคือยอมรับนับถือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฝึกตามนี้สังเกตกำลังใจ ถ้ากำลังใจต้องการพระนิพพานจุดเดียวมีความมั่นคงในพระนิพพาน การจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีไม่มีสำหรับเราเราต้องการนิพพาน ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ทรงตัวไม่ลืมเลือนนะแสดงว่า ท่านสามารถทรงอารมณ์ของพระโสดาบันได้ จะเป็นหรือไม่เป็นอย่าไปสนใจ ถ้าคิดว่าเป็นพระโสดาบันแต่เอิญไม่เป็นจะลำบาก ถ้าเราคิดว่าเราทรงอารมณ์ของโสดาบันได้แล้วขึ้นชื่อว่าบาปต่างๆที่ทำมาแล้วทั้งหมด ไม่มีโอกาสให้ผล เราจะไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก มีทางเดียวก้าวหน้าคือเข้าไปใกล้นิพพาน